สวัสดีครับ วันนี้เราทีมงานมงคลออโต้แก๊สครับ จะเสนอวิธีการดูแลรักษาและบำรุงเครื่องยนต์สำหรับรถติดแก๊สนะครับ เบื้องต้นเนี่ยรถยนต์ที่ ติดแก๊สเนี่ยเราต้องหมั่นดูแลรักษาเครื่องยนต์ยังไง เดี๋ยวเชิญมาดูเลยครับ ครับ วิธีการดูแลรักษาง่ายๆนะครับ ดูแลยังไงดูแลให้เหมือนกับรถที่ใช้น้ำมัน เป็นปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูเรื่องน้ำเป็นหลักนะครับ เนื่องจากว่าเราดึงน้ำจากเครื่องยนต์เนี่ยเข้าไปทำการต้มแก๊สให้เป็นไอนะครับ เพราะฉะนั้น จะมีจุดข้อต่อที่เป็นข้อต่อของน้ำนะครับ น้ำอาจจะรั่วอาจจะซึมได้นะครับ วิธีการดูแลรักษาง่ายๆ คือเช้าๆเนี่ยก่อนเราจะสตาร์ทเครื่องเนี่ยปุ๊บเรามาดูที่หม้อน้ำก่อนเลยนะครับ เปิด มาดูที่หม้อพัก น้ำในหม้อพักเนี่ยระดับต่ำกว่าในระดับที่กำหนดไว้นะครับ เราก็เติมนะครับ แล้วก็ ลองดูด้วยสายตาคร่าวๆนะครับ ว่ามีจุดรั่วซึมตรงไหนไหมอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามีจุดรั่วซึมเนี่ย นำเข้ามาพบช่างได้เลยนะครับ ส่วน อย่างที่สองเนี่ยดูที่กรองอากาศเป็นหลักนะครับ ถ้ากรองอากาศสกปรกเนี่ยอาจจะทำให้เครื่องยนต์สะดุดได้ในเวลาที่เป็นแก๊สนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะหมั่นเป่า สักอาทิตย์สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องอาการสะดุดเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยลองเช็คที่หัวเทียนเช็คที่คอยก่อนนะครับ เพราะว่า รถที่ใช้แก๊สเนี่ยจะใช้ไฟจุดระเบิดค่อนข้างสูงกว่ารถที่ใช้น้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นหัวเทียนกับ คอยมีส่วนสำคัญในการจุดระเบิดครับ อาจจะทำให้เครื่องยนต์สั่นได้นะครับ ครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถติดแก๊สไม่มั่นใจในระบบแก๊ส ทางมงคลออโต้แก๊สยินดีให้คำปรึกษานะครับ สวัสดีครับ